ต้นไม้นะครับ แล้วเป็นสวนข้างบ้านนะครับ จะประกอบด้วยต้นมะม่วงนะครับ ต้นอะโวคาโด แล้วก็สนฉัตรนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นต้นละมุดนะครับ อ่า ละมุดเพาะเมล็ดนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นละมุดที่เพาะเมล็ดมันก็โตแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะให้ผลผลิตตอนไหนนะครับ เพาะเมล็ดน่าจะใช้เวลานาน สวนข้างบ้านนะครับ ติดกับบ้านเลยนะครับ เราออกแบบบ้านให้น่าอยู่นะครับ เพื่อให้บ้านมีจุดเด่นในเรื่องของ เอ่อ อากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเขียวใหญ่นะครับ มะม่วงเขียวใหญ่ ถัดมาติดกันนะครับ ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดนี้ประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับ ประมาณ ห้า ปีแล้ว ลำต้นน่าจะประมาณ ห้า นิ้วได้นะครับผม ลำต้นนี้ประมาณ ห้า นิ้ว โยกไม่ โยกไม่ ไม่เคลื่อนเลยนะครับ เพราะว่าเขาลำต้นใหญ่นะครับ ในสวนก็จะมีการประดับตกแต่ง อันนี้จะเป็นกล้วยไม้นะครับผม กล้วยไม้ กล้วยไม้ เขาก็จะให้สีสันนะครับ เวลาออกดอกนะครับ ออกดอกนี่สวยงามนะครับ ต้นกล้วยไม้นะครับ มันจะมีหลากหลายสี อันนี้ก็จะเป็นไทร เอ่อ เอ่อ ต้นนี้ก็จะเป็น เอ่อ เคราฤาษีนะครับผม ถ้าอยู่แบบนี้เขาสวยมากเลยนะครับเนี่ย เคราฤาษีนี่สวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสนฉัตรนะครับผม สนฉัตรก็ค่อนข้างจะแตกกิ่งออกมาได้สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นละมุดนะครับ ละมุด ยุงเยอะนะครับ ช่วงนี้ยุงเยอะต้องดูแลสุขภาพด้วย ในสวนก็จะประกอบไปด้วยอะไร ต้นมะพร้าวนะครับ ต้นมะพร้าว เพราะว่าตอนแต่ก่อนเนี่ยที่ปลูกเนี่ย มันยังไม่ชิดกันมากขนาดนี้ แล้วก็ถัดออกมาอีกนะครับ ก็จะเป็นต้นอะไรเนี่ย สละอินโดนะครับผม นี่สละอินโดเนี่ยฮะ อันนี้เป็นต้นตัวผู้นะครับ เห็นไหม ช่อเต็มเลยนะครับ นี่คือต้นตัวผู้นะครับ เวลาอันนี้ก็คือเอาไปผสมเกสรนะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ นี่นี่ก็คือตัวผู้นะครับ ต้นตัวผู้สำหรับผสมเกสรกับตัวเมีย แต่ต้นตัวเมียเราไม่มีนะครับ เราก็ปล่อยไปนะครับ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดเหมือนกันนะครับ เป็นสายพันธุ์แฮสนะครับ ต้นนี้เป็นสายพันธุ์แฮส ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์อะไรครับ รอดูลูกนะครับ แต่ต้นใหญ่แล้วนะครับ น่าจะปีสองปีก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ นี่คือคือสวนข้างบ้านนะครับ ติดกับบ้านเลย ช่วงนี้หญ้าเกิดเร็วมากนะครับ เห็นไหมครับ นี่หญ้าเขาเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ เราก็เลยทำความสะอาดไม่ทัน ตัดหญ้าไม่ทันนะครับ มันก็เลยกลายเป็นรกไปเลยนะครับ นี่สวนข้างบ้านเรานะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ